กินไปไทยหรั่ง สวัสดีค่ะ Hello everybody สวัสดีค่ะทุกๆคน มาค่ะ มากินส้มตำกับยาย วันนี้ตำส้มตำอีกแล้ว <laughs> คือช่วงนี้จะมีแต่เมนูตำๆนะคะ เพราะว่า คือเหมือนกับมันจะไปเลือดจะไปลมจะมาอะไรก็ไม่รู้ ยายก็อยากอยากกินแต่ส้มตำรู้ว่ามันแพงก็ยิ่งอยากกิน ทำไมไม่กินสเต็ก หืมก็มี นี่ค่ะ เอ่อ หน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็ผักเดนมาร์ก ก็ชื่อโฮยซาแลดนะคะ มาค่ะ มากินกันเลย มาค่ะ มา เริ่มอากาศ อากาศตอนแรกก็เริ่มร้อนแล้ว ตอนนี้หนาวแล้วค่ะ แต่ในบ้านยายน่ะร้อน ยี่สิบสอง องศา มาค่ะ มากินกัน ตำเหมือนเดิมค่ะ เผ็ดจวดจวดอืมอันนี้ลวกแล้วนะคะ ติดใจ <laughs> ติดใจยายตำวันนั้นเผ็ดอร่อย เปรี้ยวเผ็ดเหมือนเดิมกรอบดีครับ ตัวน้อยๆ อันนี้ก็ sweet pepper นะคะ คนที่จะเอามายัดใส่ชีสอืมหมูอร่อย ไม่ได้หมักนะคะ ทอดเลย ทอดเอ่อแล้วก็เทน้ำปลาใส่เกลือ เทน้ำปลาใส่ในน้ำมัน ไม่ใช่เทน้ำปลาใส่เกลือ อืม โอ้ยอร่อยส้มตำแซ่บอีกแล้ว อืม เดี๋ยวยายก็จะกลับเมืองไทยแล้วนะคะ อืม อีกประมาณเดือนนิดๆ หมูนัวนัว ยายชอบสีส้มตำเนี่ย <laughs> พริกขี้หนู ไม่ใช่พริกขี้หนู พริกสดกับพริกแห้ง แล้วก็มะนาวมะขามเปียกนะคะ มะนาวเยอะๆ จัดระเบียบเส้นก่อน <laughs> เวลาเข้าปากมันจะได้ไม่สเปะสปะ อืม หนังหมูก็นุ่มไปหมดแล้ว อืม เอ่ยชื่อไม่ได้ค่ะ ชื่อสี <laughs> สีส้ม <chuckles> อืม หมูอร่อย อืม ยายนึกว่าจะแข็ง นุ่ม หอมน้ำปลา อืม แต่กรอบ กรอบแบบไม่แข็ง กรอบนุ่ม <laughs> จะเข้าปากยายได้ไหม อืม ประทับใจหมูนุ่ม อืม ต้ม สามสิบนาที ประมาณนั้น แล้วก็ไปทอดหั่นเป็นชิ้นก่อนนะคะ แล้วก็ไปทอดแค่นั้นแหละค่ะ พอใกล้เสร็จแล้วยายก็ พอน้ำมันเดือดใช่ไหม แล้วหมูเหลืองแล้วยายก็เอาน้ำปลาเทลงไปในน้ำมันมันก็จะฟูขึ้น แต่มันหอมน้ำปลา หอมมากเลย อืม วันนี้เผ็ด น้ำตาไหลอะ น้ำตาไหลได้กินหมูนุ่ม <laughs> อืม อันนี้เป็น อาหารอาหารเที่ยงนะคะ โอ้มะนาว มะนาวมะนาว อืม <coughs> อิ่มแล้ว เขาบอกว่ามันเป็นหมูอะ หมูที่ว่าไม่ได้ใส่ยาสารปฏิชีวนะนะคะ แพงนิดนึงแต่ยายก็เลยลองซื้อมาดู อืม อร่อย อืม ยายเรียกหมูทอดน้ำปลาแล้วกันนะ นัวอร่อยมากเลย กินกับข้าวเหนียวเนี่ยหมดกระติบเลย แต่ช่วงนี้ กินแบบนี้ไปก่อนนะคะข้าวเหนียวยายไม่มีเพราะยายจะกลับบ้านแล้วยายเลยไม่ซื้ออีกเดือนหนึ่งค่ะยายก็กลับแล้ววันที่ เดือนครึ่งสิวันที่สิบห้าพฤษภายายกลับ กลับไป ประมาณเดือนหนึ่งค่ะไปเยี่ยมพ่อแม่ เยี่ยมครอบครัว ใครเห็นยายก็ทักหน่อยนะคะ กวักกันด้วย อืม หมู หมูเป็นนางเอก <coughs> แล้วเจอกับยายได้ไหมคะร่ำรวยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะวันนี้กินโชว์ <chuckles> อืม